สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆ1คันนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถกับ Toyota Vios นะครับ ตัวท็อปตัว G ครับ ปี 2015 นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ ปี 2015 รถมือเดียวป้ายแดง ผ่อนได้นะครับ คันนี้ 5,400 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี 295,000 บาท โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดครับ บริการจัดส่งทั่วไทย มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ปี 2015 ในราคาไม่ถึง 300,000 นะครับ มาชมดูก่อนเลยครับ อยู่แถวมินบุรีนะครับ นี่นะครับ สีดำสวยๆ สภาพงามๆนะครับ Vios เป็นรถที่ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ราคาสภาพแจ่มๆนะครับ สวยสมบูรณ์ทุกรายละเอียดแน่นอนนะครับ ใครอยู่ใกล้มินบุรีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟตรงกระจกก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ สนใจถูกใจมาชมมาเช็คดูได้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะหนังดำด้ายแดงครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ ใช้งานแล้วโดยประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ รถใช้งานดูแลดีนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์ทุกรายละเอียดแน่นอน ใครที่กำลังหา Vios นะครับ ตัวนี้ได้สภาพได้ราคานะครับ มาชมดูก่อนนะครับ ภายในสวยสะอาด นั่งได้สบายครับ Vios เครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับ ใช้กันได้ยาวๆ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลระยะ ยาวก็ถือว่าดูแลง่ายครับ เป็นรถที่น่าสนใจนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี 2014 จดปี 2015 นะครับ นี่นะครับ สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยครับ ใครจะดาวน์ก็ได้นะครับ เครดิตดีๆ ไม่ต้องดาวน์ก็ได้นะครับ คันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานเครื่อง 1,500 Vios ก็น่าจะเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ นี่คือปี 2015 ด้วยครับ ราคาก็ดีสภาพก็แจ่มนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รถสภาพเดิมๆนี่แหละครับ เอาไปใช้งานกันต่อเลยนะครับ สีดำเงางาม เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ครบแบบนี้เลยครับ ถูกใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องการันตีการโอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สมบูรณ์ทุกรายละเอียดแน่นอนนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รถสมบูรณ์นะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ เป็นตัวท็อปปี 2015 นะครับ 1.5 ตัว G นะครับคันนี้เช็คชมดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า Vios ตัวนี้จะถูกใจ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คอีกรอบก็ได้นะครับ จะได้สบายใจและมั่นใจได้นะครับ แต่ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็รับรองว่าผมคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกตัดสินใจได้เลยครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลจัดไฟแนนซ์ให้ได้หมดครับ จัดได้ทั่วประเทศนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องงามๆเลยครับ คันนี้ปี 2015 Vios